เงาที่เดินนำหน้า ตั้งแต่ฉันย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ฉันเริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง มันเริ่มจากเรื่องเล็กมากๆ ตอนเย็นวันหนึ่ง ฉันเดินผ่านกระจกในห้องนั่งเล่น ฉันเห็นเงาของฉันยืนอยู่ตรงนั้นจริง ๆ แต่เงานั้นมันไม่ได้ขยับพร้อมกับฉัน ฉันยกมือขึ้น เงากลับยืนเฉย ฉันหันหลัง เงาค่อยๆ หันมามองฉันแทน ตั้งแต่นั้น ฉันเริ่มได้ยินเสียงเดินในบ้านตอนกลางคืน เหมือนมีใครกำลังก้าวเท้านำหน้าฉันอยู่ตลอดเวลา จนคืนนี้ ตอนที่ฉันลืมตาตื่นขึ้น เพราะความรู้สึกถูกจับจ้อง ฉันเห็นเงาของฉันกำลังยืนอยู่ข้างเตียง ทั้งที่ฉันยังนอนอยู่ และมันกำลังค่อยๆ ยื่นมือมาแตะหน้าฉัน ฉันไม่รู้ว่าสิ่งนั้นต้องการจะเข้ามาแทนที่ หรือแค่อยากเป็นฉัน แต่ฉันรู้ว่ามันยังอยู่ที่นี่ และมันเริ่มขยับผอมฉันขึ้นทุกวัน
เงาที่เดินนำหน้า ตอนที่สอง เสียงที่ไม่ใช่ของฉัน ตั้งแต่คืนที่เงานั้นยืนอยู่ข้างเตียง ฉันพยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บอกตัวเองว่า ฉันแค่ฝันร้าย แต่ฉันเริ่มรู้ว่าร่างกายของฉันกำลังชินกับมัน ก่อนหน้านี้ เวลาฉันเดินในบ้าน ฉันจะได้ยินเสียงฝีเท้านำหน้าหนึ่งก้าว แต่ตอนนี้ เสียงนั้นเดินพร้อมฉันเป๊ะ ไม่คลาดแม้ครึ่งวินาที เหมือนมันขยับได้ถูกแล้ว วันหนึ่ง ฉันคุยกับเพื่อนทางโทรศัพท์ ขณะที่กำลังจะวางสาย ฉันได้ยินเสียงฉันเอง พูดแทรกขึ้นมาอีกหนึ่งเสียง เสียงนั้นเบากว่า เรียบกว่า เหมือนเสียงฉัน แต่ไม่มีอารมณ์ เพื่อนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถามว่า เมื่อกี้พูดสองคนเหรอ ฉันไม่ตอบ เพราะฉันเองก็ไม่แน่ใจ คืนนั้น ฉันลองยืนหน้ากระจกอีกครั้ง อยากพิสูจน์ตัวเอง อยากรู้ว่าฉันยังเป็นฉันใช่ไหม ฉันยิ้ม เงาก็ยิ้ม ฉันยกมือ เงาก็ยกมือ แต่ตอนที่ฉันหยุดยิ้ม เงากลับยังคงยิ้มอยู่ ยิ้มกว้างขึ้น ช้าๆ เหมือนกำลังพอใจที่ฉันเห็นมัน ฉันไม่สามารถขยับได้ ทั้งร่างเหมือนถูกตรึง และฉันได้ยินเสียงกระซิบจากตรงไหนสักที่ หรือในหัวฉันเอง เสียงเดียวกับฉัน แต่ไร้ความรู้สึกใด ๆ พูดว่า เดี๋ยวเราจะเหมือนกัน ฉันไม่รู้ว่ามันกำลังจะเป็นฉัน หรือฉันกำลังจะกลายเป็นมัน แต่ตั้งแต่คืนนั้น เวลาเดินผ่านกระจก ฉันไม่มองมันอีกเลย เพราะฉันกลัวว่า สิ่งที่อยู่ในกระจก อาจจะมองกลับมาก่อนที่ฉันจะทันหลบตาอีกครั้ง
เงาที่เดินนำหน้า ตอนที่สามใครเป็นตัวจริง ตั้งแต่วันที่ฉันได้ยินเสียงของฉันแทรกในโทรศัพท์ ฉันเริ่มระวังทุกการเคลื่อนไหว เริ่มฟังตัวเอง เริ่มจับผิดตัวเอง แต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันไม่สามารถควบคุมได้ เงาเริ่มเดินนำฉันไปหนึ่งก้าวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้เดินเร็วกว่า มันตัดสินใจแทนฉัน เมื่อเช้านี้ ฉันกำลังจะหยิบแก้วน้ำ มือฉันยังไม่ทันยก แต่เงาของฉันในพื้นเงา ยกแก้วขึ้นแล้ว เหมือนมันรู้ว่าฉันกำลังจะทำอะไร ก่อนที่ฉันจะคิดเสร็จด้วยซ้ำ ฉันลองหยุดคิด หยุดขยับ หยุดทุกอย่าง แต่เงาก็ยังคงเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังชวนฉันตาม ตอนกลางคืน ฉันนั่งอยู่บนเตียง ไม่เปิดไฟ พยายามไม่มองกระจก ไม่มองเงา แต่ฉันรู้มันอยู่ในห้องเดียวกับฉัน ยืนอยู่ตรงปลายเตียง นิ่ง เงียบ เหมือนรออะไรบางอย่าง ฉันถามมันเบาๆ แทบไม่ออกเสียง คุณต้องการอะไรจากฉัน ไม่มีคำตอบ แต่ฉันเห็นมันยิ้ม ยิ้มที่ไม่รีบร้อน เหมือนรู้ว่ามันไม่ต้องรีบ เพราะร่างของฉันเริ่มขยับเองโดยที่ฉันไม่ได้สั่ง ทีละนิด วันละหน่อย บางทีมันอาจไม่ได้อยากแทนที่ฉัน มันแค่ค่อยๆกลายเป็นฉัน และในที่สุด ฉันอาจเป็นแค่ เงาของมัน
เงาที่เดินนำหน้า
ตอนที่สี่ ฉันที่หายไป ตั้งแต่คืนนั้น ฉันรู้สึกว่าการขยับร่างกายไม่ใช่ของฉันอีกแล้ว เวลาฉันจะลุก ขาจะลุกก่อนฉันคิด เวลาฉันจะพูด เสียงจะออกมาก่อนที่ฉันจะเรียบเรียงคำ เหมือนตอนนี้ ฉันเป็นแค่คนเฝ้าดูร่างตัวเองขยับ ฉันลองหยุด พยายามต่อต้าน พยายามกักการเคลื่อนไหวไว้ แต่ในเงา ฉันเห็นมันยืนตรง นิ่ง เหมือนกำลังมองฉันด้วยสายตาที่สงสาร แต่ฉันรู้ มันไม่สงสารฉัน มันแค่ พร้อมแล้ว คืนนี้ ฉันตื่นขึ้นมาเพราะความรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักกดทับบนหน้าอก ฉันลืมตา เงาของฉันไม่ยืนข้างเตียงแล้ว มันนั่งทับบนตัวฉัน ใบหน้าของมันอยู่ห่างจากฉันแค่ปลายนิ้ว รอยยิ้มช้าๆ เหมือนยิ้มให้คนที่กำลังจะยอมแพ้ ฉันพยายามหายใจ แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง และในวินาทีนั้น ฉันเห็นชัดเจน ในเงา ฉันเป็นฝ่ายนอนอยู่บนเตียง เหมือนเป็นคนที่ถูกมอง ไม่ใช่คนที่มอง และบนร่างจริงของฉัน มันคือคนที่ลุกขึ้นก่อน มันขยับปาก เป็นเสียงของฉัน แต่ไม่ใช่ความรู้สึกของฉัน ไปพักเถอะ ที่เหลือ ฉันทำเอง ตั้งแต่นั้น เวลาเพื่อนฉันเรียกชื่อฉัน ร่างของฉันหันไป ยิ้มตอบ พูดคุย หัวเราะได้ เหมือนฉันไม่เคยหายไป มีเพียงอย่างเดียวที่แตกต่าง ไม่มีเงาของมันแล้ว มีแต่ฉันที่กลายเป็นเงา เดินตามอยู่ข้างหลัง เงียบ มองดูร่างที่เคยเป็นของตัวเอง ใช้ชีวิตต่อไปแทนฉัน เหมือนฉันไม่เคยมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่แรก